19 นาฬิกากับอีก 7 นาที ตอนนี้ทีมงานส่งสัญญาณมาว่าไลฟ์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ กับช่วง DJ อยากแชร์เดี๋ยวขออนุญาตทักทายคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะนะวันนี้ก็ <laughs> มารับหน้าที่แทนคุณจิตรพนุ1วันนะคะ เป็น DJ จำเป็นนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางอย่างที่บอกว่าใกล้เข้ามาแล้วนะคะ เกี่ยวเทศกาลสงกรานต์พี่น้องประชาชนก็จะเดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนากันเยอะเลยแน่นอนว่าเส้นทางสายอีสานเนี่ยมีปัญหาทุกปีนะคุณผู้ฟังรถติดทุกปีทางมอเตอร์เวย์ M6 เนี่ยเขาก็เลยนะคะมีการขยายระยะทางเพิ่มขึ้นคือเปิดให้วิ่งฟรีใช้ฟรีเลยนะคะ64 กิโลเมตรแต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยเราจะไปคุยกับคุณชิตพลเหล่าอันค่ะผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่2เกี่ยวกับรายละเอียดนะคะว่า จะเปิดให้ใช้ฟรีวันไหนยังไงขึ้นให้ตรงไหนบ้างหรือว่าถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยมีปัญหาหรือว่ามีคำถามเนี่ยสามารถทิ้งเอาไว้ในคอมเมนต์ในไลฟ์ได้เลยนะคะอ้อเชิญชวนก่อนนะตอนนี้เราไลฟ์กันแล้วผ่าน4ช่องทางด้วยกันนะคะทั้ง Facebook Twitter TikTok และ YouTube ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะ FM91 Trafficpro ก็ แวะมาให้กำลังใจกันนะคะกดไลค์กดแชร์นะแชร์กันออกไปเยอะๆเลยนะคะแล้วก็นะถ้าจะให้ดาวด้วยก็ขอบคุณมากเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีคุณผู้ฟังท่านไหนทักทายเข้ามาหรือเปล่า อ๋อสายพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ได้เลยงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราไปเข้าช่วง DJ อยากแชร์กันเลยค่ะ
DJ อยากแชร์กับจิตรภณุภูมิฉัตรมงคล
เปิด jingle เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปทักทายนะคะสวัสดีค่ะท่านชิตพลเหล่าอันนะคะ ขออภัยท่านชิตพลเหล่าอันนะคะผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่2สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับ
ท่านได้ยินนะคะ
ครับได้ยินครับได้ยินไหมครับคุณอาทิตยาได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะได้ยินชัดเจนเลยแหมขออภัยสั่นเลยนะคะเนี่ยมือใหม่ <laughs> ค่ะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าช่วงใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะพี่น้องประชาชนหลายท่านก็อาจจะเดินทางกลับบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ทีนี้เนี่ยทางแขวงทางหลวงก็มีการเปิดให้ใช้มอเตอร์เวย์ M6 ฟรีถูกต้องไหมคะท่าน
ครับใช่ครับ
ทีนี้จะเปิดให้ใช้ช่วงไหนยังไงอะคะรายละเอียด
ครับครับรายละเอียดนะครับคือเราจะเปิดให้ใช้ฟรีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงเนี่ยครับคือจะเปิดใช้ตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 18 เมษายนนะครับ
ค่ะ
ก็โดยแบ่งการใช้ก็เป็น2ช่วงคือช่วงขาออกจากกทมแล้วก็ช่วงขาเข้ากทมนะครับ ลักษณะการเปิดก็เป็นเปิดเป็นลักษณะเป็นวิ่งวันเวย์นะครับคือใช้ ขาไปนะครับขาออกกทมก็ใช้เฉพาะขาออกกทมนะครับส่วนขาเข้าเราก็ ขาเข้ากทมเท่านั้นนะครับไม่ได้เปิดวิ่งสวนทางกันนะครับ
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าช่วงที่จะเดินทางออกจากกรุงเทพก็คือจะเปิดให้วิ่งเป็นวันเวย์ไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อืมทีนี้ช่วงที่จะให้เดินทางออกจากกรุงเทพเนี่ยประมาณวันไหนถึงวันไหนอะคะ
ช่วงขาออกจากกรุงเทพนะครับก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 14 นะครับรวมเวลา 4 วันนะครับ
ค่ะ
ครับตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 24 นาฬิกานะครับถึง 6 ทุ่มนะครับ
อ๋อก็คือ6
ก็
โมงเช้าถึงเที่ยงคืน
ครับถึงเที่ยงคืนเลยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณจราจรถ้าในกรณีที่ถนนมิตรภาพนะครับยังมีการจราจรที่หนาแน่นโดยเฉพาะวันที่10คาดการณ์ว่า 12 13 อย่างนี้นะครับถ้าการจราจรยังหนาแน่นอยู่เราก็จะพิจารณาเปิดจนกว่า ปริมาณรถของถนนมิตรภาพจะเบาบางลงนะครับถึงจะทำการปิดนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณรถที่ขึ้นมาใช้ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะทีนี้ทางเข้าทางออกของ M6 แต่ละจุดเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างคะท่าน
ครับก็คือปีนี้นะครับทางเข้า ก็จะเข้าที่จุดเดิมครับถ้าเดินทางมาจากสระบุรีนะครับก็ระยะทางก็มาประมาณสัก65 กิโลเมตรพอมาถึงที่ตำบลหนองสลายอำเภอปากช่องนะครับ
ค่ะ
กิโลเมตรที่65นะครับก็อาจจะเจอทางเบี่ยงเข้ามอเตอร์เวย์ M6 ซึ่งจะมีป้ายจราจรป้ายอะไรแนะนำมานะครับ ก่อนที่จะถึงทางเข้าประมาณสัก6 กิโลเราจะติดตั้งป้ายแนะนำมาตลอดเส้นทางนะครับ
ก็คือว่าไม่ต้องกลัวว่าจะเข้าไม่ถูกเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับไม่ต้องกลัวว่าจะเข้าไม่ถูกครับก็จะมีจุดเข้าออกจะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการแล้วก็จะมีจุดสังเกตเห็นเด่นชัดเลยนะครับเป็นจุดเดิมที่เราเคยเปิด
อืม
ให้บริการมาแล้วเมื่อเทศกาลสงกรานต์ปี
ค่ะ
64 แล้วก็ปีใหม่ที่ผ่านมานะครับก็เป็นจุดเดิมนะครับ
ค่ะ
ส่วนจุดลงนะครับก็จะไปที่สีคิ้วเหมือนเดิมครับพอเดินทางเข้ามอเตอร์เวย์อีกระยะทางก็ประมาณ36 กิโลเมตรก็จะไปถึง จุดสีคิ้วจุดทางออกสีคิ้วเพื่อบรรจบทางหลวงหมายเลข201ครับ
ค่ะ
สายสีคิ้วชัยภูมินะครับแล้วก็ จุดนี้ก็จะลงไปสามารถเดินทางไปที่ จังหวัดชัยภูมิแล้วก็ ไปทางทางหลวงหมายเลข24ไปทางจังหวัดบุรีรัมย์ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
ข่าวดีนะครับปีนี้เราเปิดเพิ่มนะครับเปิดเพิ่มอีกจากสีคิ้วนะครับไปถึงขามทะเลสออีกระยะทางอีก28
อืม
กิโลเมตรนะครับรวมระยะทางตั้งแต่
โอ้
ปากช่องถึง ขามทะเลสอนี่ก็ประมาณ64 กิโลเมตรนะครับก็จะไปบรรจบทางหลวงหมายเลข2068นะครับเพื่อไปเชื่อมต่อกับถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับซึ่งเป็นจุดกระจายปริมาณจราจรครับสามารถเดินทางไปทาง ภาคต่างๆของจังหวัดต่างๆของภาคอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นอุดรชัยภูมิข้างบนครับทางภาคด้านทิศเหนือด้านโน้นไปได้เลยนะครับ
ภาคอีสานได้ ค่ะ
ส่วนด้านทิศใต้ก็สามารถเชื่อมโยงถนนวงแหวนไปทางอำเภอปักธงชัยอำเภอโชคชัยได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกของผู้เดินทางนะครับก็
อืม
นะครับก็คือปีนี้เปิดยาวนะครับ64 กิโลเมตรนะครับ
ก็เรียกได้ว่าประหยัดเวลาด้วยนะคะอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยรถไปใช้ M6 เยอะไหมคะท่าน
จากสถิติเราที่เราเก็บนะครับประมาณ 25% ของรถ ถนนมิตรภาพนะครับประมาณละประมาณ 25,000 นะครับประมาณ
อืม
25,000 คันต่อวันนะครับ
ก็เยอะอยู่นะคะ ทีนี้ชนิดรถที่สามารถจะขึ้นไปใช้ M6 ได้เนี่ยมีรถอะไรบ้างแล้วก็รถอันไหนที่แบบห้ามขึ้น
ครับรถที่อนุญาตให้ขึ้นใช้มอเตอร์เวย์นะครับว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคล4ล้อเป็นรถเก๋งรถปิกอัพรถตู้นะครับ4ล้อนะครับส่วนรถบรรทุกรถอื่นๆจักรยานยนต์ รถโดยสารอย่างนี้ เรายังไม่อนุญาตให้ขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเป็นการเปิด ให้ใช้ใหม่ถนนใหม่แล้วก็ยังขอจำกัดไว้อยู่นะครับ
ค่ะ ก็คือเป็นรถสี่ล้อเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นกระบะเก๋งรถตู้อันนี้ได้หมดเลย
ครับ ครับได้หมดเลยครับ
นะคะ พวกกระบะบรรทุกอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
กระบะบรรทุกเนี่ยเราถ้าเป็นบรรทุกเนี่ยเรายังไม่อนุญาตให้ใช้นะครับก็คือถ้าก็ขอแค่เป็นให้เฉพาะคนนะครับถ้าเป็นบรรทุกหนัก
เหมือน อ๋อ อ๋อ
บรรทุกสิ่งของหมายถึงว่า มีข้อสูงเนี่ยเรายังไม่อนุญาตให้ใช้เพราะว่ารถพวกนี้จะมีสถิติการเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับเรา
อ๋อค่ะ
ยังจำกัดก็ถือว่า ถ้ายกคอกสูงมีบรรทุกมา หนักๆอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นรถบรรทุกแล้วเราก็ยังจะมีอนุญาตให้ใช้นะครับเพราะว่าเกรงความปลอดภัยนะครับ
ค่ะบางคนบอกว่าก็ฉันรถบรรทุกรถสี่ล้อเหมือนกันอันนี้ไม่ได้นะคะ
ครับครับ
นะก็แล้วอย่างเงี้ยค่ะผอค่ะ
ครับ
จะมีการจำกัดความเร็วของรถที่ขึ้นไปใช้บนมอเตอร์เวย์ M6 ไหมคะ
ครับมีการจำกัดความเร็วนะครับเราจำกัดไว้ที่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
อ๋อก็คือห้ามวิ่งเกิน80ประมาณนี้นะคะ
ครับ ครับห้ามวิ่งเกิน80นะครับจะเป็นความเร็วที่เหมาะสมและปลอดภัยด้วยนะครับไม่ช้าเกินไปแล้วก็ไม่เร็วเกินไปนะครับ
อืม ค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดเลย
ระยะทาง 65ครับ ครับก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเส้นทางนะครับนอกจากนี้เรายังมีบริการ
ระยะ ทาง 64
จุดห้องน้ำนะครับจุดพักรถจุดเพื่อเข้าห้องน้ำทำละห้องน้ำก็ประมาณ2จุดนะครับจุดแรกที่
อืม
บริเวณจุดที่จะก่อสร้าง rest area ศูนย์บริการรถนะครับประมาณกม. 147อันนี้จะมีห้องน้ำก็ประมาณ20ห้องนะครับ
อืมค่ะ
ส่วนจุดที่2ก็ประมาณหลักกิโลเมตรที่173นะครับก็จะมีห้องน้ำเหมือนกันนะครับประมาณ16ห้องนะครับอันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลคอยทำความสะอาดอยู่ตลอดนะครับว่าประชาชนเข้าสามารถมั่นใจได้นะครับมีความสะอาด
ใช่เพราะว่า
นะครับให้ครับ
บางคนเดินทางไกลไงคะผอแบบบางทีก็ห่วงว่าเอ๊ะถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ยถ้าแบบปวดหนักปวดเบามาจะทำยังไงจะมีห้องน้ำหรือเปล่าก็มีนะคะ2จุดด้วยกัน
ครับครับมีห้องน้ำบริการนะครับ
ค่ะ20กว่าห้องนี่ก็โอ้โหก็เยอะอยู่นะคะ
ครับ
นะแต่ก็ต้องขอให้ทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะผอ
ครับใช่ครับ
นะคะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าทิ้งภาระให้เจ้าหน้าที่อย่างเดียวก็ไม่ไหวนะคะ
ครับ
ทีนี้
ครับ
มันมีข้อควรระวังไหมคะที่อยากจะแจ้งให้ประชาชนทราบเกี่ยวกับการใช้ M6 เวลาขึ้นไปใช้แล้วต้องมีข้อควรระวังอะไรแบบไหนยังไงบ้างเนี้ยค่ะ
ครับข้อควรระวังนะครับที่เราแนะนำนะครับโดยเฉพาะที่เป็นบริเวณที่เป็นทาง ยกระดับนะครับที่จะผ่านลำตะคองเขตลำตะคองนะครับที่มียกระดับอยู่ประมาณ16กิโลเมตรนะครับตรงนี้เราไม่แนะนำให้จอดนะครับเพราะว่าเกรงความไม่ปลอดภัยนะครับตอนนี้ต้องให้ขับรถเลยไม่มีการจอดถ่ายรูปนะครับไม่มีการแซงนะครับคือให้ใช้แค่2ช่องจราจรนะครับวิ่งตีคู่กันไปนะครับและอีกอย่างไม่แนะนำบางท่านอาจจะมีโยนสิ่งของโยนขวดน้ำโยนขยะลงจากรถอันนี้เราขอความร่วมมือนะครับไม่
อืม ค่ะ
ดำเนินการลักษณะนี้นะครับเพราะเป็นอันตรายกับบางทีขวดน้ำหรือว่าขยะที่เราโยนลงมาอาจจะหล่นลงจากต่างดับไปกระทบ รถยนต์ที่อยู่ข้างล่างนะครับจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดความบาดเจ็บกับรถที่อยู่ข้างล่างได้เนี่ยอันนี้ขอความร่วมมือผู้ใช้ทางเลยนะครับอันนี้เป็น
อ๋อ อืม ค่ะ เพราะอย่างที่บอกว่า
สิ่งที่ควรระมัดระวังนะครับ
เราอยู่ด้านบนแล้วก็ข้างล่างก็มีรถที่วิ่งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะเออถ้าจะแบบจะทานก็เก็บไว้ในรถแล้วค่อยไปทิ้งขยะดีกว่า
ใช่ใช่ครับ ครับใช่ครับ ครับครับใช่ครับ
อย่างนี้ คือที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีแบบรถไปจอดถ่ายรูปด้วยเหรอคะผอ มีไหม
ก็ไม่มีนะครับเพราะเราก็จะติดตั้งป้ายแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจตาดูแลนะครับส่วนรถที่จอดจริงๆที่รถส่วนมากเลย
อืม
รถที่จะเสียนะครับก็คือรถเสียหม้อน้ำ แห้งอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าน้ำมันหมดก็มีนะครับน้ำมันหมดบน
อ๋อ
มอเตอร์เวย์เนี่ยนะครับก็มีเราก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ขอแนะนำนะครับขอแนะนำนะครับอย่างว่าจะขึ้นมอเตอร์เวย์เนี่ยควรจะเติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมันให้เต็มถังไว้นะครับเพื่อบางทีเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดการจราจรติดขัดอันนี้ก็จะไม่ทำให้เราเสียเวลานะครับในกรณีที่น้ำมันหมดเนี่ย
ค่ะ อืม นะ
ก็จะทำให้เสียเวลาทั้งผู้เดินทางและบางทีก็
ใช่
เสียเวลา คนอื่นด้วยนะครับมีการจอดกีดขวางนี้นะครับอันนี้ก็
อืม
ฝากขอความร่วมมือด้วยนะครับว่า ข้างบนจะไม่มี สถานีบริการน้ำมันเลยนะครับมีแค่ห้องน้ำเท่านั้นนะครับ
ใช่ ค่ะ อืมก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปหาซื้อน้ำมันให้อีกมันก็จะเสียเวลาทั้งตัวคุณเองด้วยประมาณนี้นะคะทีนี้ค่ะผอค่ะจากการที่รัฐบาลเนี่ยเขามีมาตรการผ่อนคลายมากขึ้นไม่ได้มีการจำกัดการเดินทางทีนี้ทางแขวงทางหลวงเองเนี่ยมีการประเมินหรือว่าคาดการณ์ปริมาณรถที่ประชาชนจะเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เนี่ยคาดว่ามากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับครับ ครับใช่ใช่ ใช่ครับ คาดว่านะครับปีนี้น่าจะประชาชนน่าจะมีการเดินทางมากนะครับว่าปกติเนี่ย ประชาชนทางภาคอีสานของเราเนี่ยส่วนมากก็จะ กลับบ้านกลับภูมิลำเนาเนี่ยมากกว่าเทศกาลปีใหม่นะครับเราคาดการณ์ว่ารถที่จะออกมาจากกทมนะครับวันหนึ่งก็ประมาณสัก แสนถึง120,000 คันต่อวันนะครับซึ่งถือว่า เพิ่มขึ้นจากปริมาณจราจรปกติก็จะมีประมาณสัก 50,000 คันต่อวันนะครับก็จะเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะหรือว่า2เท่าไปเลย
อืม
2-3 เท่านะครับ
ค่ะ
ก็ ครับ การรับมือหรือว่าการบริหารการจราจรหรืออำนวยความปลอดภัย ผู้เดินทางเนี่ยเราก็เตรียมเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งบนมอเตอร์เวย์แล้วก็ข้างล่างครับก็ประสานตำรวจท้องที่ตำรวจทางหลวงแล้วก็ หน่วยบริการจราจรต่างๆทั้งอาสากู้ภัยอาสาสมัครการจราจร
ค่ะ
ก็จะร่วมมือกันนะครับก็ ช่วยดูแลความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องอย่างเต็มที่นะครับให้สามารถเดินทางกลับภูมิลำเนา โดยปลอดภัยนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของกรมของเราอยู่แล้วนะครับว่า
อืม
จะอำนวยความปลอดภัยนะครับตลอด
ค่ะ
เส้นทางนะครับ
อย่างที่บอกว่าคือเทศกาลเนี่ยพี่น้องประชาชนเดินทางกลับบ้านกันแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยคือคอยดูแลนะคะตลอดการเดินทางทั้งไปทั้งกลับเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
อืม ทีนี้ผอคิดว่าวันไหนเนี่ยน่าจะพีคสุดๆเลยคะสำหรับการเดินทางขาไปเนี่ย
ขาไปนี่เราคิดว่าประมาณวันที่12นะครับ12นี่น่าจะเยอะนะครับประชาชนจะเดินทางมากวันที่12นะครับอาจจะทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ
อืม
วันที่12นะครับ
ค่ะ
คาดว่านะครับ
12 13 ประมาณนี้นะคะ
12เพราะว่านะครับ ครับประมาณนี้นะครับส่วนขากลับนะครับขากลับเนี่ยเราคาดการไว้ประมาณวันที่16หรือ17เนี่ยครับเพราะว่า
อืม
เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์พอดีนะครับเพราะว่าปีนี้
ค่ะ
สงกรานต์หยุดวันที่13 14 15พุธพฤหัสศุกร์นะครับ
อืม
พอวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ประชาชนก็จะเริ่มเดินทางกลับนะครับ ก็น่าจะ
นะคะ
การจราจรน่าจะหนาแน่น2วันนี้นะครับ
อืมคือต้องบอกว่าที่ผ่านมานะคะการเปิดมอเตอร์เวย์ M6 เนี่ยคือช่วยบรรเทาการจราจรติดขัดบนถนนมิตรภาพได้มากน้อยแค่ไหนคะผอพอจะมีตัวเลขตรงนี้ไหมคะ
ตัวเลขนะครับตัวเลขที่เราเก็บมาสองเทศกาลที่เราเปิดมาก็ประมาณ 25% นะครับ 25% ของรถยนต์จากถนนมิตรภาพนะครับ มิตรภาพวันละหมื่นวันละแสนคันอย่างเงี้ยก็ พอมาจะมาใช้ M6 อยู่ประมาณ 25,000 นะครับ
อืม
ที่สูงสุดประมาณ 25,000 ถึง 30,000 คันก็ประมาณ 25-30% นะครับที่คาดการณ์ที่เราเก็บสถิติไว้นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะผอค่ะมีคำถามมาจากทาง Facebook Live นะคะคุณชัยนุชิตบอกว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าขึ้นไปบน
ครับ
M6 ปุ๊บเนี่ยรถไปจอดเสียอย่างกรณียางแตกแบบนี้ค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือใช่ไหมคะทีนี้เขาอยากถามว่ามีค่าใช้จ่ายหรือเปล่าคะแบบนี้
ครับ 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 อ๋อไม่มีครับก็เราจะมีบริการฉุกเฉินให้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเจ้าหน้าที่ของเราก็พร้อมจะดูแล
อ๋อ
รถยางแตกรถยางรั่วอย่างนี้นะครับเรา ก็จะพามีเจ้าหน้าที่ นำไปปะซ่อมให้นะครับอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับนอกจากว่ารถยนต์ของท่าน เครื่องเสีย ชำรุดอย่างนั้นนะครับคือซ่อมใหญ่อย่างนี้ก็
ก็ต้องจ่ายเองนะคะอันนี้
จะพามี ลากจูงเข้าอู่อันนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของ
อืม ผู้ใช้เส้นทางละเป็นเจ้าของรถแล้วนะคะ
ครับครับใช่ครับเจ้าของรถนะครับ
ก็ไม่ต้องห่วงเลย
ส่วนเล็กน้อยๆเนี่ยเราไม่คิดค่าอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
นะครับ
คือถ้าสมมติว่าอย่างรถแบตเตอรี่หมดใช่ไหมคะรถแบตเตอรี่หมดปุ๊บ
ครับ
ยางแตกอันเนี้ยเขามีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือ
ครับจะมีความเป็นไปช่วยเหลืออยู่แล้วครับ
ฉุกเฉิน อ่านะคะตรงนี้เนี่ยมีจุดพักรถบ้างไหมคะบนมอเตอร์เวย์ M6 หรือว่าก็เป็นจุดที่ไปเข้าห้องน้ำ
มีจุด เป็นจุดพักรถก็จุดเข้าห้องน้ำแหละครับจุดเข้าห้องน้ำเพราะเราไม่แนะนำให้จอดเลยนะครับเพราะว่า
อ๋อ อืม
ถ้าท่านไม่เข้าห้องน้ำหรือว่าไม่มีธุระเร่งด่วนไม่เกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆเราไม่แนะนำให้จอดนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เสียเวลาหรือว่าเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเพราะว่ารถจะวิ่งด้วยความเร็วแล้วก็รถ ที่ขึ้นมาจะค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับ เราถึง
อืม
ไม่แนะนำให้จอดก็คือถ้าท่านแวะเข้าห้องน้ำเสร็จธุระแล้วก็เดินทางต่อนะครับไม่มีการจอดถ่ายรูปไม่มีการจอดพักรถบนไหลทางปกติอันนี้นะครับเพราะว่า
ไม่จำเป็น อืม
จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเราถึงไม่แนะนำให้จอดนะครับ
อ๋อค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะแล้วก็มีเดี๋ยวนะ <chuckles> เดี๋ยวหนูดูก่อนนะคะสักครู่ มีคุณสุชาดานะคะสอบถามเข้ามาทาง Facebook Live ค่ะบอกว่าถ้าขับรถแล้วรถไปเสียบน M6 แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่เบอร์ไหนคะ <chuckles>
เบอร์โทรไปที่1586เลยนะครับเป็นสายด่วนกรมทางหลวง24ชั่วโมงนะครับก็จะแจ้ง ทาง1586ก็จะแจ้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่บนมอเตอร์เวย์ได้เลยนะครับก็จะเป็น แจ้งสายด่วนเหตุร้ายเหตุด่วนอย่างนี้ครับได้เลยนะครับก็จะมี
อืม
เจ้าหน้าที่วิ่งเข้าไปช่วยเหลือทันทีนะครับเจ้าหน้าที่ของเราก็จะมีอยู่ตามจุดอยู่แล้วนะครับก็จะมีคอยรับสายนะครับจะมีคอลเซ็นเตอร์
ค่ะ
ประจำอยู่ที่แขวงครับคอยรับเหตุด่วนเหตุร้ายนอกจากนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราตรวจตาวิ่งตรวจตาอยู่ตลอดนะครับถ้าเจอเหตุการณ์เราก็จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับในกรณีที่ยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่ก็โทรไปที่เบอร์1586ได้เลยนะครับ
อืม อืมโทร1586เบอร์เดียวเลยนะคะ
ครับเบอร์เดียวเลยนะครับ
ก็แล้ว แต่ถ้าบางคนที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ชินเส้นทางเพิ่งจะไปใช้ครั้งแรกจะมีปัญหาเกี่ยวกับการบอกพิกัดไหมคะผอว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนยังไงเออประมาณเนี้ย
อ๋อถ้าบอกพิกัดนะครับเราก็จะมีส่วนมากก็จะเป็นหลักกิโลเมตรนะครับหลักกิโลเมตรนะครับ
อ๋อมีหลักกิโลเมตรชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
เป็นหลักกิโลเมตรที่ ใช่หลักกิโลเมตรมีอยู่แล้วนะครับหรือว่าบอกตำแหน่งคร่าวๆว่าที่ท่านมองเห็นสังเกตเห็นนะครับอาจ จะมี ด้านนอกอาจจะมีวัดหรือว่ามี
อ๋อ
ทางท้องถิ่นที่ตัดผ่านหรือว่าอยู่ใกล้สะพานอย่างไงอย่างนี้นะครับก็สามารถบอกพิกัดคร่าวๆนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะวิ่งเข้าไปช่วยเหลือทันทีนะครับ
อืม ค่ะก็คือ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็เป็นคนในพื้นที่อยู่แล้วอย่างอาจจะบอกว่าอยู่ตรงกังหันลมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็
ครับเจ้าที่ก็ ครับใช่ใช่ครับ
อาจทราบใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้มีคำถามเข้ามาค่ะบอกว่าถ้าหากเดินทางกลับกรุงเทพช่วงวันที่18เมษายนแล้วมันคาบเกี่ยวเข้าวันที่19เมษายนเนี่ยจะขึ้นไปใช้ M6 ได้หรือเปล่าคะ
ตามกำหนดเรากำหนดไว้ที่ 6 ทุ่มนะครับคือเที่ยงคืนนะครับ
ค่ะ
นอกจากว่าวันที่ 18ถ้าในกรณีที่รถมันขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าประมาณสัก6 ทุ่มพอดีนะครับขึ้นมา
อืม
บน M6 เนี่ยเราก็จะ ประเมินรถว่าขึ้นมาใช้เยอะหรือเปล่าหรือว่ายังมีรถติดสะสมอยู่ที่มิตรภาพเยอะหรือเปล่านะครับ
อ๋อ
เราก็จะพิจารณาเปิดให้จนกว่าจะระบายรถอย่างที่เคยพูดไว้นะครับ
ค่ะก็คือดูปริมาณรถเป็นหลัก
แต่ถ้า ปริมาณรถน้อยเรา ครับดูปริมาณรถเป็นหลักถ้ารถน้อยถึงเวลาปิดแล้วเราก็จะพิจารณาดำเนินการปิดนะครับก็ให้ไปใช้เส้นทางปกติไม่ว่าจะเป็นถนนมิตรภาพหรือว่าเส้นทางอื่นที่เดินทางเข้าสู่กทมนะครับอันนี้ก็จะ
อืม อืม
ดูปริมาณรถเป็นหลักนะครับ
ค่ะนะก็อย่างที่บอกเนาะว่า <laughs> หลายๆท่านก็อยากจะเดินทางกัน นะคะแล้วเดี๋ยวถามอีกสักหนึ่งคำถามแล้วกันนะคะคือสิ่งที่ท่านผอ.อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนในการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ค่ะ เป็นแบบไหนยังไงเอ่ย
ครับก็อยากจะฝากก็คือการเดินทางกลับภูมิลำเนาครั้งนี้ก็อยากให้จะให้ ต้องมีสภาพร่างกายที่พร้อมพักผ่อนเพียงพอนะครับไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าขับรถเร็วนะครับอีกอย่างก็ควรตรวจสภาพรถยนต์ยานพาหนะของเราให้มีความพร้อมนะครับเพราะว่าการเดินทางไกลนะครับบางที อาจจะเกิดเมื่อยล้าหรือว่าปริมาณรถแน่นสะสมมากอย่างนี้ทำให้การเดินทางต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงบนถนนอย่างนี้ทำให้
อืม
ถ้าเหนื่อยหรืออะไรก็ง่วงก็ควรจะพักผ่อนนะครับไม่ฝืนขับรถนะครับก็
ค่ะ
ให้ยึดหลักความปลอดภัยของเราเป็นหลักนะครับไม่ต้องรีบนะครับขับรถช้าๆครับไม่เป็นไรอย่างนั้นก็เจ้าหน้าที่ก็คอยดูแลนะครับมีอะไรก็จอดพักผ่อน
อืม ค่ะ
จอดรถจุดรถที่เจ้าหน้าที่อยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันถ้าอยู่ด้านล่างก็ปั๊มน้ำมันนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าอยู่ด้านบนถ้าขึ้นมอเตอร์เวย์ไม่ไหวจริงๆก็ หลบครับจอดหลบเข้าทางฉุกเฉินเจ้าที่เขาเตรียมไว้นะครับแล้วก็แจ้งเจ้าที่ว่าขออาจจะขอนอนขอยีบสักหน่อยอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ทางเจ้าที่ก็พร้อมที่จะให้ความดูแลนะครับเพื่อความปลอดภัยของพ่อพี่น้องอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะมีคุณสิทธิพงศ์ค่ะผอ.ขาเขาถามว่าเมื่อไหร่ M6 เนี่ยจะเปิดเต็มระบบได้คะ อีกนานไหมเอ่ย
ครับ เปิดเต็มระบบนะครับตอนนี้ก็อย่าง ที่ทราบนะครับมอเตอร์เวย์ตั้งแต่บางปะอินมาจนถึงนครราชสีมานี่มีแบ่งเป็นการก่อสร้างอยู่ 40 ตอนนะครับ
ค่ะ
ระยะทางรวมก็ประมาณ 196 กิโลเมตรตอนนี้ก็ก่อสร้างคืองานโยธาทั้งหมดมันเสร็จเกือบเสร็จไปแล้วนะครับก็ประมาณ 95% นะครับก็จะมีบางช่วงอย่างอยู่ในโคราชของเรานะครับตอนนี้ 20 ตอนนะครับ 20 ตอนเนี่ยก่อสร้างเสร็จไปแล้วประมาณ 13 ตอนนะครับมอบให้ บริษัท O&M เข้าดูแลรักษานะครับซึ่งตามแผนเดิมนะครับปลายปี
อืม
66 เนี่ยงานก่อสร้างงานโยธาทั้งหมดน่าจะแล้วเสร็จนะครับแล้วก็ ปลายปี 67 นะครับก็มีการติดตั้งระบบต่างๆแล้วก็จะมีการทดลองให้เปิดให้ใช้บริการฟรีอันนี้ตามแผนนะครับถ้ามี
อืม
คลาดเคลื่อนนะครับอย่างตัวที่มีการปรับแบบขอกรอบวงเงินเพิ่มนะครับ ก็น่าจะประมาณ
ค่ะ
พฤษภาที่ถึงนี้ถ้าได้หลักการได้เงินเพิ่มมาก็จะเริ่มดำเนินการก่อสร้างนะครับก็จะไปเป็นตามแผนตามนี้นะครับก็คาดว่าปลายปี
อืม
77ไปปลายปี 67 นะครับเราน่าจะได้ใช้การทดลองวิ่งฟรีของมอเตอร์เวย์นะครับ
ถ้าสมมติว่าเสร็จแบบเต็มระบบเลยเนี่ยจะวิ่งฟรีสักประมาณกี่เดือนคะเนี่ย
อันนี้ต้องรอนโยบาย
ต้องรอเคาะก่อนใช่ไหมคะ
ทางการครับ ครับรอความพร้อมก่อนนะครับรอเคาะก่อนนะครับอาจจะมีการทดลองวิ่งใช้ฟรี3
เออ
เดือนอะไรอย่างก็รอดูนโยบายก่อนนี่ครับ
ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ความก้าวหน้านี่สักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะผอสำหรับมอเตอร์เวย์ M6
ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ความก้าวหน้า ครับความก้าวหน้าทั้งหมดโดยภาพรวมก็ประมาณ 95% แล้วนะครับ
95% แล้ว
95% ของงานก่อสร้างทั้งหมดนะครับก็เหลืออีกไม่เยอะนะครับ
ค่ะ
ก็ ถ้าได้กรอบวงเงินตามที่มีการแก้ไขแบบอะไรเสร็จภายใน พฤษภามิถุนายนนี้ก็น่าจะ ก่อสร้างเสร็จประมาณปลายปี 66 นะครับ ครับ
อืมก็น่าจะได้ใช้กันนะคะ
ครับครับ
ก็อย่างที่บอกเนาะว่า
ครับ
สงกรานต์ปีนี้ต้องตรวจสอบนะสภาพรถสภาพคนถ้าคุณขับคนเดียวไม่ไหวก็น่าจะมีเขาเรียกว่าเหมือนคนมาช่วยกันผลัดขับก็ได้นะคะหรือถ้าไม่ไหวจริงๆขึ้นไปบนมอเตอร์เวย์แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่เขาได้แต่อย่าฝืน
ครับ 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 ครับอย่าฝืนนะครับ
นะคะ นะคะก็นี่ก็เป็นสิ่งที่ทางท่านผอ.ชิตพลก็เป็นห่วงนะพี่น้องประชาชนที่จะต้องเดินทางกลับกันเชื่อได้ว่า ในช่วงห้วงสัปดาห์การเดินทางทั้งขาไปและขากลับเนี่ยเจ้าหน้าที่ทำงานหนักกันแน่ๆเลย นะ
ครับ
<laughs> ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะท่านผอ.ค่ะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับคุณอาทิตยาครับครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะท่านผอ.ที่มานะให้ข้อมูลการเกี่ยวกับการเดินทางการขึ้นไปใช้มอเตอร์เวย์ M6 ฟรีในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะวันนี้ขอบคุณท่านผอ.มากเลยนะคะ
ครับครับขอบคุณมากครับคุณอาทิตยาครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคุณผู้ฟังคือ หลายๆคนก็อยากจะเดินทางอยากจะถึงบ้านไวๆแต่อย่างที่บอกค่ะว่าการเดินทางทางมิตรภาพเองบางคนอาจจะไม่ชินกับการที่จะไปใช้มอเตอร์เวย์บางคนบอกว่าเอ้ยฉันใช้มิตรภาพดีกว่าแต่บางคนอาจจะแบบอยากลองของใหม่ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าอย่างที่ท่านผอ.ก็แนะนำนะคะว่าเขาเปิดให้ใช้อย่างถ้าเป็นฝั่งขาออกกรุงเทพเนี่ยก็จะ11เดี๋ยวนะประมาณ 11-14 เมษายนเขาจะเปิดวันเวย์ให้ออกนะนอกเมืองแล้วก็ 15-18 จะเปิดให้กลับเข้ากรุงเทพนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีการเปิดสวนทางกันแบบนี้นะคะ <laughs> คือวิ่งวันเวย์อย่างเดียวเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงค่ะว่ามีคุณผู้ฟัง นะทักทายกันเข้ามาบ้างหรือเปล่านะคะ ทาง YouTube นะคะคุณเชียนศรี บอกว่าสวัสดียามค่ำครับดีเจ อะไรเนี่ย <laughs> ชิววิทย์เหรอคะ ชิววิทย์เหรอคะคุณอาทิตยาอ๋อไม่ใช่ สวัสดีครับ DJ คุณอาทิตยาและทีมงานหลังไมค์สพ91ครับผมตอนนี้รับฟังอยู่แถวแถวประตูน้ำรถติดไหมคะคุณเชนศรีประตูน้ำนะก็แจ้งผ่านข้อมูลกันเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็คุณสิทธิพงศ์อ๋อที่ถามไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเมื่อไหร่จะเปิดเต็มระบบก็น่าจะประมาณปลายปี66นะคะหรือไม่ก็67ถ้าเขาเปิดเต็มระบบเนี่ยอาจจะได้วิ่งฟรีนะแต่ว่าจะเป็นระยะเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วก็คุณชัยนุชิตก็ถามเข้ามากรณีรถเสียถามให้เรียบร้อยนะคะคุณสุชาดาก็ถามเข้ามาเกี่ยวกับกรณีรถเสียจะแจ้งได้แบบไหนยังไงใช่ไหมคะก็1586เบอร์เดียวเลยแล้วบางคนเนี่ยเคยมีนะประสบปัญหาแบบว่าเวลาขับรถไปแล้วไม่รู้ว่าฉันอยู่ตรงไหนยังไงพยายามมองนะคะเขาเรียกว่ามองรอบข้างเราเพราะว่าบางทีเราโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยนะหลายๆท่านเขาก็ทราบอยู่แล้วว่าอยู่ตรงนี้เองอยู่หอนาฬิกาอ่ะเขาทราบเราก็พยายามบอกข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับทางเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ทาง TikTok ก็มีคนส่งถูกใจให้โฮสต์หลายท่านเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงขออนุญาตจบไลฟ์สดไปเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวช่วงหน้า IT Talk จะคุยกันเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าอย่าลืมมาติดตามใครที่มีคำถามอยากจะคุยกับอาจารย์อาร์มก็ฝากคำถามกันไว้ได้เลยนะคะสำหรับช่วงนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
DJ อยากแชร์